สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเช่นนี้ขอเสนออะไรยังไงเบิร์ฟไม่แปลกใจถ้าทางด้านของวิกเตอร์โยเคเรสร่วมทัพผีนะ โดยงานนี้ทางด้านของดิมิทาเบอร์ตอฟอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์เด็ดนะฮะชี้ว่าตนเองนั้นจะไม่แปลกใจเลยนะหากว่าวิกเตอร์โยเคเรสจะตามบริเวณอาโมริมมาสู่โบรโอเทฟอร์ดเมื่องานนี้มองจากจำนวนประตูของกองหน้าในช่วงซีซั่นนี้ โดยปีศาจแดงเพิ่งจะทำได้เพียงแค่ 9 ประตูเท่านั้นจากทั้งหมด 10 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้น้อยที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของลีกมีเพียงแค่เซาท์แธมป์ตันนะฮะก็คือ 7 ประตู และก็คริสตัลพาเลซ 8 ประตู เท่านั้นที่น้อยกว่า โดยปัจจุบันทีมอยู่อันดับที่ 13 มีเพียงแค่ 12 แต้มเท่านั้นในขณะนี้ โดยงานนี้เมื่อมองผลงานของกองหน้าอย่างทางด้านของราซุสฮอยรุนทำได้เพียงแค่ 2 ประตู และก็โจชัวเซอร์ซีที่ยิงได้ตั้งแต่เกมเปิดสนามกับทางด้านของฝั่งฟูแลมแต่หลังจากนั้นก็หายไปเลย ทางโบวตอฟเองนั้นก็บอกว่าคงจะไม่แปลกใจ หากว่าทางด้านของโยเคเรสจะถูกทางด้านของอาโมริมนะฮะดึงมาร่วมงานด้วยในขณะนี้ โดยวิกเตอร์โยเคเรสเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ทำประตูได้เรียกว่าอย่างต่อเนื่อง โดยเบอร์บาตอฟเองก็ได้กล่าวกับทางด้านของสกายสปอร์ตผมคิดว่ามันมีสายสัมพันธ์ที่พิเศษกับโค้ชนะดังนั้นบางทีเองเราอาจจะได้เห็นเขาสวมเสื้อของแมนยูในครั้งนี้ก็เป็นได้ เมื่อถูกถามว่าตนเองนั้นหากว่ายินดีกับการเซ็นสัญญานี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าไหมทางด้านเบอร์บาตอฟได้กล่าวว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาตอนนี้ผมคิดว่าใช่อย่างแน่นอนโดยก่อนนี้ก่อนหน้าที่เรามีในตอนนี้ไม่ได้ผลิตสกอร์เราอยู่ในอันดับที่ 18 ในลีกในเรื่องของการทำประตูและซึ่งนั่นมันก็น่าอายมากเลยนะสำหรับทางทีมอย่างแมนยูดังนั้นนี่จึงเป็นตำแหน่งที่ผมอยากจะปรับปรุงที่สุดในขณะนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมอริสชี้อาโมริมเหนื่อยเคี่ยวเข็นแรดฟอร์ดอย่างแน่นอนโดยการหน้าของโจดี้เบอริชนะฮะอดีตกองกลางของเชลซีมองว่าโรเบนอาโมริมนายใหญ่ป้ายแดงของแมนเชสเตอร์เด็ดเนี่ยจะต้องเจอกับงานหนักในการเค้นศักยภาพของมาคาแรดฟอร์ดให้เปล่งประกายกันอีกครั้งซึ่งเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสจะเข้ารับงานคุมปีศาจแดงในช่วงเบรกทีมชาติหลังจากที่ทีมดังจากอังกฤษยอมจ่ายเงินชดเชยให้กับสปอร์ติ้งริชบอน เพื่อที่จะดึงคุมมาคุมทีมทันทีโดยในระหว่างการคุยกับทางด้านของเรโอเฟอร์ดินานด์ทางเมอริสก็มองว่าความพยายามของแรดฟอร์ดเทียบชั้นไม่ได้กับทางด้านของซาก้าและแสดงความกังวลใจว่าแม้แต่อโมริมก็ไม่อาจจะเค้นฟอร์มเก่งในครั้งนี้ออกมาได้คุณต้องมีผู้เล่นที่ปรารถนาที่จะพลิกฟื้นตนเองกลับมากันอีกครั้ง อาร์เซนอลเก่งมากในเรื่องนี้ ชาก้าเองก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม มาร์ติเนลลี่ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณเปรียบเทียบชาก้ากับแรดฟอร์ดกับสิ่งที่คุณทั้งคู่ทำเพื่อทีม ชาก้าก็เหมือนกับอยู่ดาวดวงอื่น แรดฟอร์ดจะไม่วิ่งไปทั่วเหมือนชาก้า และเขาเองนั้นไม่ได้ยอดเยี่ยมในการเผชิญหน้ากับฟูลแบ็กแบบซาก้ากันอีกด้วย ซึ่งงานนี้ซาก้าก็ยังทำได้ดีนะฮะในเกมรุก ตอนนี้พวกเขาอยู่คนละโลกกันเลยนะ นั่นเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เราทุกคนได้เห็นเมื่อดูแรดฟอร์ดเล่น เขามีพรสวรรค์อย่างสูง เขาเนี่ยยอดเยี่ยมเมื่อแสดงมันออกมา แต่ว่าเขาไม่ได้ทำมันอย่างสม่ำเสมอ ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองครับ ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรไงแมนยูจะได้ใครกันบ้างนะ 6 แข้งสปอร์ติ้งลิสบอนย้ายตามแมนยูตามรูเบน อโมริมมาที่แมนยูในครั้งนี้ โดยงานนี้นั่นของไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะฮะที่มีการลือกันเลยนะว่ารูเบน อโมริมจะเซ็นสัญญากับสตาร์ทีมสปอร์ติ้งลิสบอนหลังจากที่เขาตกลงรับงานคุมทีมแมนยูในครั้งนี้โดยกุนซือทางด้านของเลือดฝอยทองเองนั้นจะทำงานให้กับสโมสรในบ้านเกิดต่ออีก 2 เกมที่ปะทะกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในถ้วยแชมเปี้ยนลีกในวันอังคารนี้ที่โชเซ่อัลวารัสสเตเดียมและเกมลีกนัดบุกไปเยือนบรากาก่อนจะย้ายมาคุมทีมผีแดงออกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ในเกมพรีเมียร์ลีกในวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ถึงนี้ต่อการย้ายสู่โรงละครแห่งความฝันของทางด้านของฝั่งอโมริม นอกจากเขาจะพาทีมสตาฟย้ายมาร่วมงานด้วยกันแล้ว นักเตะของสปอร์ติ้งหลายคนรายเนี่ยก็ถูกลือได้ว่าจะหันมาสวมชุดเรดเดวิลในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ โดยจำนวนนี้เองก็เชื่อเลยนะว่ามี 6 รายที่ส่อแววได้เซ็นสัญญากับแมนยูช่วงปีใหม่หรือไม่ในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยกันนี้ไปดูกันที่เริ่มจากที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันวิกเตอร์เกียวเคเรสตัวเต็งเต็งหนึ่งที่จะเป็นใครไม่ได้นอกจากกองหน้าทีมชาติสวีเดนที่อมริมปั้นมากับมือแม้จะเคยค้าแข่งกับโคเวนทรีในระดับแชมเปี้ยนชิพมาก่อนแต่ทุกคนเองก็รู้จักอดีตดาวเตะทีมไบรตันรายนี้อย่างดีหลังจากที่กุนซือในวัย 39 ปีรายนี้ดึงเขามาระเบิดตาข่ายกับสปอร์ติ้งริชบอนได้อย่างน่าฮือฮาเมื่อปี 2023 จนทำให้เชื่อได้เลยนะว่าเขาคนนี้มีโอกาสจะได้กลับไปหากินในลีกเอิงอังกฤษอีกหนึ่งรอบในครั้งนี้นะ ถึงตอนนี้เกียวเคเรสเองนั้นก็มีสถิติการยิงได้เฉลี่ยนัดละประตูนะฮะจากผลงานสอยตาข่ายกับสปอร์ติ้งทั้งหมด 59 ลูกจากทั้งหมด 65 นัดรวมถึงซีซั่นนี้ 16 ประตูจากทั้งหมด 15 นัดอย่างไรก็ตามแม้จะเป็นการระเบิดตาข่ายในลีกเล็กๆของยุโรปแต่ว่าอโมริมเองก็รู้จักการดึงความสามารถของโขหอกร่างโย่งวัย 6 ฟุตนะฮะกับอีก 2 นิ้วอย่างไม่ต้องสงสัยโดยก่อนหน้านี้ในปี 2024 อาร์เซนอลกับด้านของฝั่งลิเวอร์พูลนั้นมีข่าวโยงกับเกียวเคเรสเช่นกันแต่ว่ามีอันต้องถอยทัพไปทั้งคู่เนื่องจากว่าดาวเตะชาวสแกนดิเนเวียนนั้นมีค่าจิตสัญญาอยู่ที่ประมาณ 100 ล้านยูโร ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นอุสมาน ซิโอมองเต้นอกจากตำแหน่งกองหน้าแล้วแมนยูก็สมควรที่จะเสริมเกมรับที่อ่อนยวบเช่นกันแม้พวกเขาจะเซ็นสัญญากับนักเตะตำแหน่งนี้ไปแล้วหลายรายก็ตามทีโดยกองหลังทีมชาติไอวอรี่โคสต์มีอายุเพียงแค่ 20 ปีก็จริงแต่เขาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งเกินวัยและก็ไม่กลัวว่าจะเข้าปะทะแม้แต่นิดหน่อยขณะเดียวกันดิโอมองเต้เองก็เป็นปราการหลังในยุคใหม่ด้วยซึ่งการมีส่วนร่วมกับเกมขึ้นมาจากแดนหลังตามสมัยนิยมโดยเหตุนี้จึงไม่แปลกเลยที่เขาจะถูกลือถึงการย้ายทีมเรื่อยมาในช่วงเวลา 12 เดือนที่ผ่านมากับทั้งอาร์เซนอลและก็เชลซีโดยเฉพาะเดอะกันเนอร์ที่หวังจะได้เซนเตอร์ฮาฟมาเป็นกำลังสำรองให้กับการาเบียวและก็วินเรียนชาริบานะ คนต่อมาก็จะเป็นกอนซาโร อินาซิโอเป็นเซนเตอร์ฮาฟของทีมสปอร์ติ้งลิสบอนอีกรายภายใต้ระบบหลัง 3 ผ่านการลงสนามให้กับสโมสรไปแล้วมากถึง 186 นัดแม้จะมีอายุเพียงแค่ 23 ปีในครั้งนี้ก็ตามที โดยยิ่งไปกว่านนั้นทางด้านของอินาซิโอนะฮะก็เป็นกองหลังตัวหลักในทีมชาติโปรตุเกสในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเนื่องมาจากว่าเขามีทั้งความแข็งแกร่งในการคุมพื้นที่ได้ดีและก็มีเทคนิคราวกับสวรรค์ประทานในครั้งนี้โดยจากการวางแท็กติกของอโมริมอินาซิโอเนี่ยได้รับการอนุญาตให้เติมเกมรุกได้อย่างมีอิสระทั้งดันขึ้นไปในการเสริมแดนกลางหรือแม้แต่กระทั่งสวมบทเป็นปีกซ้ายซึ่งเขาทำได้ดีกว่าลิซโนมาร์ติเนสอย่างแน่นอนดังจะเห็นได้เลยนะว่าเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติอาร์เจนตินาออกอาการลุกลี้ลุกลนทุกเกมที่รับบทเป็นแบ็กซ้ายคาตาทัฟ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของชิโอวานี่ควันสดากองหน้าชาวโปรตุเกสเป็นเด็กปั้นของสปอร์ติ้งเช่นเดียวกับคริสเตียโน โรนัลโดและก็ได้รับการจับตามองจากแมวมองของแมนยูมาก่อนหน้านี้แล้วจนที่สุดแล้วหลังจากที่อโมริมเซ็นสัญญาในการคุมทีมผีแดงดาวเตะวัย 17 ปีรายนี้ก็น่าจะมีโอกาสในการย้ายตาม นายใหญ่มาโกยเงินปอนด์ในครั้งนี้เช่นเดียวกันถึงกระนั้นเควนสดาเองนั้นก็ต่างจากไปจากหน้าของ CR7 ตรงที่เขาถนัดการเล่นทางริมเส้นมากกว่าและก็อาศัยการลากบอลจากกากลับขวาเข้ามาสับไกลด้วยเท้าด้านซ้ายในขณะนี้ฉะนั้นแล้วบทอวสานของแอนโทนีกับผีแดงน่าจะเป็นจริงในอีกไม่นานเนื่องจากว่าปีกทีมชาติบราซิลไม่เคยทำให้สาวกเรดอาร์มี่แฮปปี้เลยตั้งแต่ย้ายมาจากคณะของอาแจ็คด้วยค่าตัวที่เรียกว่ามหาศาลนั่นเอง คนต่อมาก็จะเป็นเมอร์แทนฮุชมันหากยังจำกันได้เขาคนนี้นี่แหละครับที่ยิงประตูให้เดนมาร์กตามตีเสมออังกฤษไป 1-1 ในครั้งนี้ ในเกมศึกยูโร 2024 รอบแบ่งกลุ่มในครั้งนั้น และแน่นอนเลยว่ากองกลางวัย3 ปีรายนี้ก็ถูกอโมริมดึงตัวมาจากทางด้านของเบรเซ่ให้เสียบแทนที่มอนดิเอล อูกาสเต้ที่ย้ายไปค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนที่สตาร์ทีมชาติของอุรุกวัยจะลงเอยกับผีแดงในเวลานี้เรียกว่ายิ่งไปกว่านั้นนะฮะ มีการเปิดเผยได้ว่าแมนยูเองนั้นสนใจในการเซ็นสัญญากับทางด้านของฮุสมันแล้วตั้งแต่กลุ่มอีดีออสเข้ามาบริหารสโมสรและก็ยังไม่ได้ทาบทามโค้ชชาวโปรตุเกสด้วยซ้ำไปนอกจากนี้สเปอร์เป็นอีกทีมที่ประทับใจฝีเท้าของเขาแต่ก็มีการเผยในเวลาต่อมานะว่าเขาเองนั้นมีรอยสักของอาร์เซนอลทีมคู่อาฆาตในครั้งนี้ และสุดท้ายก็จะเป็นมาคัส เอ็ดเวิร์ดนะฮะฐานะเด็กผีของสเปอร์ตัวลุกเลือดผู้ดีย้ายไปเอาดีในลีกฝอยทองตั้งแต่แรกแล้วกระทั่งในวัย 25 ปีมีการลือกันเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าไก่เดือทองเนี่ยสนใจที่จะคว้าเขากลับสู่สโมสรและที่สำคัญมาริซิโอ โปเชตโนกุนซือชาวเจนไตเคยระบุเลยนะว่าเอ็ดเวิร์ดมีแววที่จะผงาดเป็นมินิเมสซี่ในอนาคตอันใกล้นี้กันอีกด้วยแต่สุดท้ายอังเก้ ปอสเซโกกูก็ไม่เซ็นสัญญากับเป้าหมายรายนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงที่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ